วันนี้จะเล่นกล เสกแบงค์ห้าสิบเป็นแบงค์ร้อย มีแบงค์ห้าสิบอยู่หนึ่งใบนะครับ แบงค์ห้าสิบ แล้วผมจะพับนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ ด้านหน้า ก็ไม่มีอะไร ในมือผมก็ไม่มีอะไร ผมจะพับแบงค์นะครับ พับ ค่อยๆพับนะครับ พับ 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 แล้วก็กางแบงค์ออกมา ฟึบ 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 ปึ๊บ ปึ๊บ กลายเป็นแบงค์ร้อยแล้วครับ แล้วเราก็จะพับแบงค์ร้อยนะครับ ให้กลายเป็นแบงค์ห้าสิบ เป็นแบงค์ห้าสิบละ ขอบคุณมากครับ